เรื่องใหญ่แล้วคืนความเป็นธรรมให้กับคดีแตงโมเปิดหลักฐานใหม่เรียกได้ว่าล่าสุดนั้นครับมีประเด็นร้อนๆให้เกาะติดกันอีกแล้วเมื่ออาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมภาพผ่าน Facebook ของอาจารย์เองโดยระบุว่าคืนความเป็นธรรมให้แตงโมวันนี้ขอกราบขอบพระคุณพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎที่ได้มาให้ความรู้และชี้แจงแสดงหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าน้องแตงโมไม่ได้เสียชีวิตด้วยการไปปัสสาวะแล้วตกน้ำที่ท้ายเรือและได้บรรยายทำให้เกิดความชัดเจนว่า 1. บาดแผลต้นขาขวาเกิดขึ้นบนบกไม่ใช่ในน้ำ 2. ลักษณะบาดแผลเหมือนเป็นรอยมีดไม่ใช่ใบพัดเรือ 3. มีสกูตเตอร์ 4 ลำพาเรือไปยังอีกจุดหนึ่งที่มีเรือลำที่ 2 อยู่บริเวณเดียวกัน 4. และพบพิรุธและเงื่อนงำในการสืบสวนสอบสวนมากมายเอาไว้ผมจะย่อยและนำเสนอให้ฟังรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับด้วยจิตคารวะปานเทพพงษ์พัวพันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตโพสต์ดังกล่าว